สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามการงอกของการปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดครับ คลิปที่แล้วพาพี่น้องนำเมล็ดผักหวานป่าในช่วงงอกรากออกมาครับ แล้วก็เอาไปลงหลุม เวลาผ่านไป 1 เดือนครับ เกิดอิหยังขึ้น พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ผักหวานป่าในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา เขาสิเดินรากลงไปในดินครับ ในช่วงนั้นที่งอกรากออกมาประมาณ 1 นิ้ว 2 นิ้ว เฮาก็เอาไปลงหลุม เขาก็สิเดินรากลงไปในดิน ช่วงเวลานี้ใส่อาหารจากเมล็ดครับ อาหารที่อยู่ในเมล็ด โปรตีนที่สะสมไว้ในเมล็ด ก็สิใส่ในการเดินรากลงไปในดินครับ เป็นรากอ่อนๆ ที่บ่ทันสามารถดูดแร่ธาตุจากดินได้ ก็ใส่อาหารจากเมล็ดครับ เมล็ดก็เริ่มฝ่อลงฝ่อลงครับ เนื่องจากว่าอาหารถูกใส่ไป แล้วก็สุดท้ายก็สิเป็นเมล็ดผักหวานป่าที่ฝ่อๆ เป็นกลวงๆ นะครับ แล้วก็สิย่อยสลายไปกับดิน นี่คือการงอกของผักหวานป่าในช่วงเริ่มแรก หลังจากที่สลัดเมล็ดทิ้งแล้วครับ เมล็ดที่ฝ่อๆ นั่น เขาสลัดทิ้ง เขาก็สิแตกยอดขึ้นมาบริเวณตอที่ต่อกับรากนะครับ ตอผักหวานป่าที่ต่อกับรากที่ลงไปในดิน ข้างบนก็สิแตกเป็นยอดอ่อนครับ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นผักหวานนะครับ ในช่วงนี้ก็ศัตรูของเฮาคือสัตว์เลื้อยคลานที่หากินตามพื้นดิน กิ้งกือตัวน้อยๆ จิ้งหรีดนะครับ ที่มากัดกินต้นอ่อนของเฮา กำลังหวานๆ ทางสวนของเฮาก็ใช้วิธีตัดฝา เอ้ย ตัดขวดน้ำอัดลมเป็นท่อนๆ มาครอบไว้ครับ ป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน กิ้งกือ จิ้งหรีดมาผ่าน เขาก็สิเจริญเติบโตครับ ช่วงเวลานี้ก็เบิ่งความชุ่มชื้น ถ้าหากแห้ง ดินแห้งเฮาก็หดน้ำครับ แต่บ่จำเป็นต้องหดทุกมื้อ 3 มื้อ 5 มื้อเฮามาเบิ่ง ถ้าดินแห้งเฮาก็หดแบบหดน้ำไป แต่บ่ให้แฉะนะครับ ผักหวานป่าบ่ต้องการน้ำแฉะ ดินแฉะ นี่คือการงอกของผักหวานป่าในช่วงแรกครับ ช่วงนี้ถ้ารอด บ่ถูกศัตรู สัตว์เลื้อยคลานกัดกิน ฮากบ่เน่า ต้นตอบ่เน่า ก็จะรอดก็คือช่วงนี้แหละครับ รอดไปช่วงนี้ก็ถือว่าจะแข็งแรงเจริญเติบโตไปเป็นต้น ถอดยอด แตกกิ่งแตกใบในช่วงต่อไปครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ มาอัปเดตติดตามการงอกของผักหวานป่าในช่วง 1 เดือนครับ โชคดีมีความสุขในการเฮ็ดสวนผักหวานป่านะครับ สวัสดีครับ